เกมนี้กลายเป็นหนึ่งในแมตช์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในวงการฟุตบอลไทยในช่วงเวลานี้เพราะสกอร์ แปดถึงหนึ่ง มันไม่ใช่แค่ชนะขาดธรรมดาแต่มันคือความพ่ายแพ้แบบเละเทะชนิดที่แฟนบอลทั้งสนามและหน้าจอแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดทีมที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งวินัยและประสบการณ์ในเกมใหญ่กลับเปิดเกมรุกยิงแบบไม่ไว้หน้าไล่ถล่มคู่แข่งตั้งแต่นาทีแรกจนเสียงนกหวีดสุดท้ายพร้อมกับดราม่าที่ร้อนแรงยิ่งกว่าอากาศในสนามเมื่อใบแดงปลิวว่อนถึงสามใบเกมเดือดระดับที่แทบจะควบคุมอารมณ์กันไม่ อยู่และยังมีจังหวะที่ถูกพูดถึงไม่หยุดกับการลงสนามของแตงโมปิยพงษ์ที่กลายเป็นอีกหนึ่งสีสันของเกมนี้ ตั้งแต่วินาทีแรกที่เกมเริ่มทุกอย่างมันชัดเจนมากว่าบุรีรัมย์มาแบบจริงจังไม่ใช่แค่ต้องการสามแต้มแต่ต้องการส่งสารบางอย่างออกไปให้ทั้งลีกได้รับรู้การเคลื่อนที่การเพรสซิ่งและความเร็วในเกมรุกมันเหนือกว่าคู่แข่งอย่างเห็นได้ชัดแค่ไม่กี่นาทีแรกแนวรับฝั่งตรงข้ามก็เริ่มมีอาการรนเสียตำแหน่งและสื่อสารกันผิดพลาดและเมื่อเจอกับทีมที่เฉียบคมอย่างบุรีรัมย์ความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาทีก็กลายเป็นประตูทันที ประตูแรกเหมือนเป็นการเปิดเขื่อนพอบอลตุงตาข่ายแฟนบอลเริ่มรู้สึกว่ามันอาจไม่จบแค่ลูกเดียวหลังจากนั้นเกมก็ไหลไปในทิศทางเดียวบุรีรัมย์ครองบอลแทบจะเบ็ดเสร็จเปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุกได้เร็วมากทุกครั้งที่บอลถูกตัดได้แทบจะเห็นผู้เล่นชุดน้ำเงินพุ่งขึ้นมาทันทีเหมือนถูกตั้งโปรแกรมไว้ความแม่นยำในการจ่ายบอลทะลุช่องและการเข้าทำที่เด็ดขาดทำให้สกอร์ขยับเร็วเกินกว่าที่ใครจะตั้งตัวทัน ฝั่งที่โดนถล่มเริ่มมีอาการหัวร้อนตั้งแต่ครึ่งแรกจังหวะเข้าบอลเริ่มหนักขึ้นฟาวเริ่มถี่ขึ้นและนั่นคือจุดเริ่มต้นของความเดือดใบเหลืองแรกอาจจะดูเหมือนเรื่องปกติแต่เมื่อเกมยังไม่ผ่อนแรงและสกอร์ยังไหลไม่หยุดอารมณ์นักเตะก็เริ่มหลุดการปะทะเริ่มมีการปะคารมผลักอกดันกันกลางสนามซึ่งทุกอย่างมันค่อยๆสะสมจนระเบิดออกมาในที่สุด ใบแดงใบแรกคือจุดเปลี่ยนสำคัญมันทำให้เกมที่ยากอยู่แล้วกลายเป็นแทบจะเป็นไปไม่ได้ผู้เล่นที่เหลือต้องวิ่งไล่บอลมากขึ้นช่องว่างในแนวรับก็ยิ่งเปิดกว้างและบุรีรัมย์ก็ไม่ปล่อยโอกาสนั้นให้หลุดมือพวกเขาเล่นด้วยความนิ่งเหมือนทีมที่รู้ดีว่าต้องทำอะไรต่อไปไม่รีบร้อนแต่โหดเหี้ยมในจังหวะสุดท้าย สกอร์ สามถึงศูนย์ สี่ถึงศูนย์ ห้าถึงศูนย์ มาแบบแทบไม่ต้องใช้เวลาคิดแฟนบอลเริ่มเห็นสีหน้าของนักเตะฝั่งที่ตามหลังที่มันบอกทุกอย่างความหมดหวังความหงุดหงิดและความรู้สึกว่าทุกอย่างมันพังลงต่อหน้ายิ่งเมื่อเข้าสู่ครึ่งหลังและใบแดงใบที่สองปลิวออกมาบรรยากาศในสนามแทบจะเดือดเป็นไฟเสียงโห่เสียงตะโกนและการประท้วงผู้ตัดสินดังขึ้นเรื่อยๆบุรีรัมย์ในจังหวะนั้นเล่นเหมือนทีมที่กำลังซ้อมเกมรุกพวกเขาต่อบอลกันอย่างมั่นใจเปลี่ยนตำแหน่งกันตลอดทำให้แนวรับที่เหลืออยู่ต้องวิ่งไล่จนหมดแรงและเมื่อความฟิตหายไปความผิดพลาดก็ยิ่งเกิดถี่ขึ้นประตูแล้วประตูเล่าถูกยิงเพิ่มเข้ามาจนสกอร์มันขยับไปถึงจุดที่แฟนบอลบางส่วนถึงกับลุกออกจากสนามเพราะรับภาพตรงหน้าไม่ไหว ใบแดงใบที่สามยิ่งตอกย้ำว่ามันไม่ใช่วันของทีมที่แพ้เลยการเหลือผู้เล่นน้อยกว่าหลายคนทำให้รูปเกมมันแทบจะไม่ใช่การแข่งขันอีกต่อไปแต่เป็นการไล่ยิงแบบไร้ความปราณีและแม้จะมีประตูปลอบใจหนึ่งลูกที่ทำให้สกอร์ไม่เป็นศูนย์แต่ก็ไม่อาจลบภาพความพ่ายแพ้แบบย่อยยับนี้ได้ อีกหนึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงไม่แพ้กันคือการลงสนามของแตงโมปิยพงษ์ชื่อของเขากลายเป็นที่จับตามองทันทีที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาไม่ว่าจะเป็นจังหวะการเคลื่อนที่ความกล้าเล่นหรือการยิงประตูที่สร้างเสียงฮือฮาให้แฟนบอลหลายคนมองว่าการปรากฏตัวของเขาคือสีสันของเกมที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและเป็นสัญญาณว่าทีมยังกล้าให้โอกาสนักเตะที่พร้อมจะพิสูจน์ตัวเองแม้ในเกมที่ทุกอย่างมันแทบจะขาดลอยแล้วก็ตาม หลังจบเกมคำถามเดียวที่ดังไปทั่วคือทำแบบนี้ได้ไงไม่ใช่แค่คำถามถึงทีมที่แพ้แต่รวมถึงคำถามถึงบุรีรัมย์ด้วยว่าพวกเขาโหดเกินไปหรือไม่แต่ในมุมของฟุตบอลอาชีพคำตอบมันชัดเจนถ้าคู่แข่งไม่ยอมแพ้เกมก็ยังไม่จบและถ้ามีโอกาสทำประตูได้ทีมที่มีมาตรฐานก็ต้องทำให้ได้นี่คือความจริงที่โหดร้ายของเกมลูกหนัง ชัยชนะ แปดถึงหนึ่ง ครั้งนี้ไม่ใช่แค่สามแต้มแต่มันคือการประกาศศักดาว่าบุรีรัมย์ยังคงเป็นทีมที่ใครก็ประมาทไม่ได้ขณะเดียวกันมันก็เป็นบทเรียนราคาแพงของทีมที่แพ้ทั้งในแง่วินัยอารมณ์และการรับมือกับความกดดันในเกมใหญ่ใบแดงสามใบไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันสะท้อนถึงการควบคุมตัวเองที่ล้มเหลวในช่วงเวลาที่ยากที่สุด เกมนี้จะถูกจดจำไปอีกนานไม่ใช่แค่เพราะสกอร์ที่ขาดลอยแต่เพราะมันเต็มไปด้วยอารมณ์ดราม่าและภาพจำที่ชัดเจนของคำว่าฟุตบอลเดือดสำหรับแฟนบอลบางคนมันคือความสะใจสำหรับบางคนมันคือความเจ็บปวดแต่สำหรับลีกไทยนี่คืออีกหนึ่งแมตช์ที่ย้ำให้เห็นว่าฟุตบอลบ้านเรายังมีเรื่องราวให้พูดถึงไม่รู้จบและเกมนี้จะถูกหยิบกลับมาพูดซ้ำทุกครั้งที่มีใครเอ่ยถึงคำว่า แปดถึงหนึ่ง เละเทะยิงไม่ไว้หน้าใบแดงปลิวว่อนและชื่อของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดที่ยังคงเป็นศูนย์กลางของความเดือดในวงการลูกหนังไทย